สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รบกวนแนะนำตัวด้วยค่ะ
ค่ะ ชื่อนะคะ ป๊อปนะคะ คุณป๊อปเนาะ
ทำอาชีพอะไรคะ
เป็นอาจารย์นะคะ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการนะคะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอิโตะพัทยาค่ะ
โอ้ขนลุกเลยค่ะ
<laughs>
เรารู้จักร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่ได้ยังไงคะ
ค่ะด้วยโบลต้องบอกเลยว่าด้วยด้วยโบลพามานะคะ ด้วยดูมาจากหลายเต็นท์นะคะ แล้วคราวนี้โบลพามาก็เลยคือแต่ไม่ถูกใจเต็นท์อื่นก็ไม่ถูกใจว่าเออแล้วสภาพรถเนี่ยก็ก็ยังคือไม่สวยถูกใจเราพูดตรงๆอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วคราวนี้เนี่ยพอมาที่เนี่ยอุ้ยตายละร้านนี้ฉันฉันถูกใจร้านนี้ฉันฉันชอบ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอเคพอดีเจอน้องบีเดินอยู่พอดีนะคะก็เลยโอเคอุ้ยแต่ละพี่อยากได้รถคันนี้จังเลยอ่ะแล้วก็ด้วยความที่อัธยาศัยของเซลล์นะคะด้วย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ค่าอัธยาศัยของเซลล์แล้วก็ด้วยการแนะนำนะคะที่ค่อนข้างโอเค แล้วก็การทำงานที่รวดเร็วต้องบอกแบบนี้เลยนะคะว่าด้วยไม่เคยทำงานเจอเซลล์ที่แบบว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่พูดคำว่าไม่กี่นาทีดีกว่า
โอ้โห
นะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือขอชื่นชมเลยนะคะจากใจค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็พออาจารย์พูดมาแบบนี้แล้วหนูก็รู้สึกตื้นตันแทนเลยค่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเลยอะค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ
แล้วก็เคสนี้นะคะ รู้สึกว่าสำหรับบีคือมีความยากนะคะขอขออนุญาตพูดเลยได้ไหมคะ
ค่ะค่ะใช่ ได้ค่ะได้เลยได้เลยได้เลย
เพราะว่าอาจารย์มีสินเชื่อบ้านนะคะผ่อนได้แค่ประมาณ
อืม
สี่ เดือน แล้วก็มีสินเชื่อบัตรมาพร้อมกับบ้าน
ค่ะ
แต่ที่สำคัญนะคะ อาจารย์มีแท็กซิ่งมาทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะคะ ถ้าเป็นธนาคารอื่นเขาไม่ให้นะแต่ที่นี่คือเราไฟเต็มที่เราช่วยลูกค้านะคะจ้ะก็ฝากอาจารย์บอกนิดนึงค่ะเผื่อจะมีใครที่สนใจรถฝากอาจารย์แนะนำมาที่ร้านไมค์คาร์แกลเลอรี่นิดนึงจ้ะ
<laughs> ใช่ใช่ค่ะถูกต้องถูกต้อง ค่ะ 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 ค่ะก็นะคะก็ด้วยอยู่พัทยานะคะอยู่พัทยาด้วยแล้วก็ขอขอการันตีเลยนะคะว่าที่นี่บอกเลยว่าคุณภาพจริงๆนะคะแล้วก็สามารถช่วยทุกอาชีพได้จริงๆนะคะไม่ว่าคุณจะแบ็คลิสต์เนาะไม่ว่าจะแบ็คลิสต์ไม่ว่าจะอะไรมาก็แล้วแต่อย่างตัวอย่างตัวของอาจารย์ป๊อบเองเนี่ยนะคะด้วยซื้อบ้านแล้วก็ด้วยเป็นคนที่กดบางครั้งเนี่ยนะคะได้ขอทำขอเครดิตไปนะคะแล้วบางครั้งก็เป็นคนเปลี่ยนใจอาจจะติดประชุมเนี่ยโอ๊ยไม่เอาละไม่เป็นไรค่ะไม่เอาละ
อื ม
ด้วยมันก็เลยเกิดว่าเรามีประวัติค่อนข้างเยอะนะคะในการเช็คของบูโรนะคะ
ใช่ เหมือนเป็นการส่งเอกสารไม่ครบ แล้วก็ขอสินเชื่ออีกรอบ
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะมาที่นี่เถอะค่ะนะคะตัวอาจารย์เองรับประกันนะคะว่ามาที่นี่ยังไงไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแล้วก็มาเจอเซลล์นะคะน่ารักทุกคนเลยนะคะอันนี้ขอชื่นชมนะคะแล้วก็บอกเลยค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ค่ะ โอ้ย ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะโอเค